รู้ไหมว่าผ้าไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลระดับโลก จากภูมิปัญญาชาวบ้านผ่านการออกแบบโดยดีไซเนอร์ทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ชาวโลกได้เห็นถึงความสามารถของคนไทย และได้รับรู้ว่าเรามีความงดงามทางศิลปวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะใคร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพบว่าราษฎรไทยหลายท้องถิ่นมีฝีมือเป็นเลิศทางหัตถกรรม สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ สมควรจะอนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกของชาติสืบไป โดยปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ได้สานต่อพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ถ่ายทอดแนวทางแก่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
นับเป็นเดชะบุญของพวกเราชาวไทยทุกคนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทรงงาน ด้านหัตถศิลป์หัตถกรรม ในด้านผ้าไทย ผ่านโครงการผ้าไทย ใส่ให้สนุก
โดยในวันนี้เราจะชวนมาใส่ผ้าไทยกันที่วัดชะอำคีรี จังหวัดเพชรบุรี กับตำนานเล่าขานสุดเก่าแก่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ เราไปดูกันเลย บุษบกธรรมาสน์หลังนี้เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ พุทธศตวรรษที่ 25 มีอายุกว่า100 ปี ซึ่งศาลาการเปรียญเก่าถูกรื้อออกไปเมื่อปี 2534 โดยนำอาคารมาปรับปรุงเป็นฝาหอสกัดด้านทิศตะวันออกของอาคารหอสวดมนต์
เป็นแก้ว76 จังหวัดนะ
ค่ะ โอ้สวยมากๆเลย
76 จังหวัด วัดเดิมๆมันคือวัดชามคีรี แต่ว่า
อืม
คนคำนี้เรียกว่าวัดชะอำ
เพราะคีรีแปลว่าเขาอ่า
เห็นไหมคือเมื่อสมัยก่อนวัดชามคีรี
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาไม่อยู่แล้วคนจำเขาเรียกง่ายๆว่าเหมือนชะอำก็เหมือนสุพรรณสุพรรณนะสุพรรณบุรีคล้ายๆกันนี่อย่างนี้
ก็คือได้บรรยากาศทั้งไทยด้วยแล้วก็ได้สัมผัสความเป็นพุทธศาสนาของประเทศเราด้วย
ใช่ผม ใช่ครับ ใช่ ใช่จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
กันในตัวบัวกัน
Place where life is slow and easy.
People here are gentle and kind, with the smile that charming and friendly. Come enjoy famous beaches of Thailand at Phuket, Cha-am and Pattaya. Come enjoy the sun and the sea.
ผ้าทอ ในประเทศไทย เป็นศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างหนึ่ง
It's sunny and warm all year round.
ที่มีความสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
Come and see old cities of Thailand.
ที่แฝงอยู่ในผืนผ้าแสดงถึงความอุตสาหะ
Sukhothai, Chiang Mai, Ayutthaya.
ขยัน อดทน ฝีมืออันประณีตของผู้ทอ และยังแสดงถึงศิลปะภูมิปัญญาของชุมชน
And bridges to the
สวัสดีค่ะ Good afternoon.
สวัสดีครับ
Is it your first time in here?
Yes.
Oh, and what is like you make you interested in this temple?
Actually, my friend is here for holiday from Germany, and
Mm-hmm. Ah.
he wanted to visit some temples and found some nice temples on Google Maps.
Uh-huh. Ah, so this temple is very famous for like foreigner to come and visit, right?
I have no idea.
<laughs> Okay. And what is your impress from this temple?
I just arrived, but I must say it looks very impressive and very beautiful, especially this area here.
Uh-huh. Yes.
Very natural in the mountain inside, very nice.
Yes. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ที่มีเป้าหมายให้พสกนิกรชาวไทย อยู่ดีมีความสุข ผ้าไทยเปรียบเสมือนสื่อสะท้อน ให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ที่มีต่อราษฎร ให้สามารถช่วยเหลือตัวเอง มีอาชีพที่มั่นคง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ